สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาในธีมของชุดแวมไพร์เลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้สอนเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านะคะ ซึ่งก็ให้นักเรียนนะคะได้ทายว่าทำไมวันนี้คุณครูใส่ชุดนี้มานะคะ เนื่องจากว่าประวัติและความเป็นมานะคะ เป็นกวีนิพนธ์ที่มาจากต่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเตรียมการสอนก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนนั่นเองค่ะ ลองไปดูกันค่ะ
ได้อ่านหนังสือ วีรชนคนกล้า ชาวบ้านบางระจัน ผมชื่นชมพวกท่านมากเลยครับ มีความกล้าหาญมากจริงๆ
จริงด้วย พวกชาวบ้านบางระจันลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกพม่าจนตัวตายเพื่อรักษาบ้านเมืองไว้
ไม่ว่าจะรวยหรือจน เราทุกคนเกิดมาก็ต้องตายกันด้วยทั้งนั้น มีแต่ความดีที่จะเป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังได้กล่าวสรรเสริญ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เห็นด้วยไหมคะ จริงไหมที่เราทุกคนเกิดมาทุกคนต้องตาย จริงไหมคะ จริงไหม
จริง
หรือมีใครไม่ตายบ้าง ไม่มีเนาะ ทีนี้เรื่องที่เรากำลังจะเรียนต่อจากนี้ไปอะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความตายนะคะ โดยเป็นบทประพันธ์ที่ครูกำลังทบทวนให้อย่างเร็วๆเลยนะคะ
Costume มันไม่ขึ้นทรงเลยที่จริงแบบมันจะเป็นอย่างนี้
ทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วที่เราดูสื่อไปแล้วเนาะ แล้วก็พอเราทบทวนบทเรียนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ฟังหนึ่งเพลงนะคะ ที่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับธรรมะเนาะพอแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ มาแสดงความคิดเห็นกันเนาะโอเคอ่ะ
ว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
คือการไม่ยึดติดกับอะไรเลยนะคะ ตรงเนี้ยการที่ครูพูดกับเด็กอายุ 13 14 15 เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเรียนไว้เดี๋ยววันข้างหน้านะคะ เราอาจจะได้ย้อนกลับมาแล้วก็นึกถึงบทเรียนนี้กันนะคะให้นะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะได้มาเจอหน้ากันแล้ว
เย้
<laughs> เย่ได้แบบว่า กริบมาก เย่ได้แบบว่ากริบมากนะคะ